เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ นี่ของเล่นใหม่ของคุณเหรอ
อ้าวดูให้จบดูให้จบ
จริงเหรอ มันจะไปไหนเนี่ย
นี่ กลับถึงบ้านแล้ว
โอ้โห
เมื่อกี้ออกไปดูดฝุ่นมา
นี่มันเป็นเครื่องดูดฝุ่นเหรอเนี่ย
แน่นอนมันดูดฝุ่นได้แล้วมันก็ฉลาดเหมือนเป็นหุ่นยนต์เลย
เหรอ
อืมกลับมาชาร์จไฟเองที่บ้านด้วยเนี่ย
โอ้โห อือหือ ดูมันล้ำมากๆเลยนะ
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคะ
พบ่กับรายการต้นกล้า BELEAF รายการที่จะทำให้ทุกท่านกล้าคิดเพื่อเติบใหญ่นะครับ
เพื่อเติบใหญ่ค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของผู้บ่มเพาะของเรา
ใช่ค่ะ
นะครับ
ซึ่งใช้เครื่องนี้ค่ะในการทำความสะอาดบ้าน
อืม ครับ
ใช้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 ซื้อทีละหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่องจนตอนนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายเองเลยค่ะ
โอ้ นี่คือเกิดจากการใช้จริงๆ
อืม อืม
โอ
ซึ่งไม่ได้มีความรู้ด้านเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้มาก่อนนะ
้ เออ นั่นน่ะสิมันเป็น
แต่ใช้แล้วก็ประสบการณ์จากการใช้เนี่ยชอบ อืม
อ๋อ เอา inner ตรงนั้นออกมา
ใช่ จนกระทั่งมาเป็นธุรกิจได้ยังไงเนี่ย
เหรอโอ้โห
เออ พื้นฐานทางธุรกิจก็ไม่ได้มีนะ
อืม
พื้นฐานเป็นมุมอื่น
โอ้ ทางอื่นเลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้คลีเรื่องเทคโนโลยีไม่ได้อะไร
ใช่แต่สามารถที่จะประกอบธุรกิจอันนี้ได้เลย
อ๋อ โอ้โห น่าสนใจมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับผู้บ่มเพาะของเราในวันนี้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณขวัญแห่ง IRobot แล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหม วันนี้เราบุกมาถึง บ้านคุณขวัญกันเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากรู้มากว่า IRobot นี่ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติ
ครับโอ้โห
แล้วก็ ก็อยากจะแนะนำ IRobot นี่คือหุ่นยนต์ทำความสะอาดบ้านค่ะมาจากประเทศอเมริกา
ครับอืม อื มแล้วคุณขวัญไปเจอได้ไงครับ
คือคุณพ่อสามีใช้คุณพ่อสามีเป็นแบบคนที่แบบเทคโนโลยีมากๆทุกอย่างที่ทันสมัยทุกอย่างที่เขาว่าดีกันเนี่ยคุณพ่อจะต้องเอามาใช้
อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วตอนนั้นลูกขวัญเล็กมากแล้วขวัญไปเห็น
ครับ
พอพ่อใช้ขวัญก็ถามอะไรคะพ่อก็บอกนี่มันดีมากเลยแล้วลูกเป็นภูมิแพ้เออเหมาะกับหลานลองเอาไปใช้พ่อให้อุ้มแล้วก็เอาลองกลับมาใช้
เออ อ๋อ ครับ
พอเอามาใช้เนี่ยขวัญเป็นพวกที่แบบว่าเลือกอะไรต้องดีที่สุดแล้วก็ต้องหาข้อมูลระหว่างที่กลับมาก็เลยลองหาใน
อืม
Google แล้วแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากอะไรเงี้ยขวัญก็เลยบอกสามีแบบรู้ไหมเจ๋งยังไงอะไรอย่างงี้
ครับ อื ม เออเออเออ
แล้วก็บอกแม่บ้านพอมาถึงมาทำความสะอาดก่อนจะดูประสิทธิภาพเขาว่าเขาแบบ
เออ
แม่บ้านกับเนี้ยใครเจ๋งกว่ากันอย่างที่พ่อพูดหรือเปล่าแม่
ครับเออ
มีเปรียบเทียบ
บ้านก็ทำความใช่ทำความสะอาดทันทีค่ะกระตา
จ้ะ จ้ะ
เออ
ขวัญเลยแล้วขวัญก็เอาวางลงแล้วก็ให้เขาดูดในในกล่องตอนที่ดูดเนี่ยไม่มีอะไรเลยเหมือนแบบสะอาดมากเพราะว่ามันยังไม่ทันดูดเพราะพ่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
แล้วพอดูดเสร็จขวัญไปดึงออกมาดูอ่ะมันออกมาเป็นก้อนอ่ะ
เห
มันเป็น
ก็ยัง
รอ
ก้อนขวัญก็ขวัญต้องบอกว่าแม่บ้านแต่แม่บ้านขวัญก็น่าจ่อยมากเลยฉันตาย
มีฝุ่นเล็กๆใช่ไหมคะ
เออ
แน่นอนโดนดุขวัญทำความสะอาดไม่ดีเขาบอกขวัญเห็นว่าทำความสะอาดดีจริงๆแต่ว่าไม่รู้เขาทำได้ยังไงตอนนั้นเราก็ไม่มีข้อมูลเราก็ไม่รู้ว่า
เออ อื ม
เอ๊ะมันเสกมาหรอหรือมันอะไรแต่พอตอนนี้เราเรารู้แล้วมันเราทราบว่าเพราะว่าเขาเนี่ยไปกวาดมาด้านข้างมันแบบทุกอย่างมันอัดอยู่ตรงกำแพงอะค่ะแม่บ้านเรากวาดหน้าที่เราเนี่ยลองนึกนะคะว่าเราเรากวาดอยู่ตรงกลางแล้วทุกอย่างมันจะไปแบบชิดอยู่ด้าน
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อ้าว
ตรงขอบ
ใช่ตรงขอบถูผ้าทั้งหมดเนี่ยมันก็ไปช่วยดันอยู่ตรงตรงขอบทั้งหมดฝุ่น
ตรงมุมมุมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
จะอัดแข็งอยู่แถวนี้ทั้งหมดเรายิ่งพื้นที่เป็นไม้แบบมัน
ค่ะ
เออเออเออ
ลงไปอยู่ข้างล่างอะแต่
ตามร่องตามอะไรอย่างนี้
แต่ iRobot เขามีแปรงแล้วซ้อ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 ออกมาให้
เออโอ้โห
มันก็เลยแบบออกมาเป็นก้อนเขาเลยแบบอัศจรรย์
แสดงว่าคุณขวัญอ่านข้อมูลเปรียบเทียบ
เอาเปรียบเทียบว่ามันเป็นยังไง
ด้วย
มีเปรียบเทียบกับหลายๆยี่ห้ออะไรอย่างนี้ไหมคะ
มัน หลายแบรนด์ใช่เราก็ต้องรู้เพราะมันแบบจะซื้อมาตอนนั้นไม่มีคนนำเข้า
แตกต่างยังไงบ้างคะ
อืมอืม
ว่าจะสั่งเข้ามาทีมันก็จะแบบค่าใช้จ่ายมันก็สูงตัวมันก็มีน้ำหนักอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เออ โอ้โอ้โอ้ครับครับ
ก็ต้องคิดให้ดีว่ามันแบบดีที่สุดแล้วหรือเปล่าคือเขามีหลายซีรีส์มากตัวนี้ก็คือเป็นเป็นรุ่นสำหรับดูดฝุ่นเราเรียกว่ารุมบ้าแล้วก็มีถูพอดูดเสร็จเรารู้สึกสบายเราอยากถูต่อเงี้ยค่ะเขาก็ไปเอาตัวถูเข้ามาคือสกูบ้าพอใช้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
สกูบ้าเสร็จแล้วก็มีมีสระว่ายน้ำรู้สึกว่าสระว่ายน้ำมันสะอาดพอหรือเปล่าเพราะบ้านเราสะอาดแล้ว
เออ
ก็เลยอันนี้คุณพ่อไม่มีแต่ว่าเราก็ลองสั่งเข้ามาเราไป
อ่า
search มาใน Amazon ในอะไรใช่
ไม่เหมือนคุณพ่อละ
ล้ำล้ำ
ค่ะ ล้ำกว่า <laughs> ก็เลยไปลอง search แล้วก็แบบเขาบอกว่าดีมากจริงๆขวัญก็เลยสั่งตัวนั้นมาตัวสระว่าย
<laughs> ครับ
ทำความสะอาดพื้นสระว่ายน้ำ
น้ำ ใช่ดูดดูดข้างล่างโยนมันไปเลยค่ะ
โยนมันลงไปในน้ำเลย
มีน้ำอยู่เต็มสระ
น้ำเต็มสระพอตัวนี้มันลงไปเลยมันจะดำลงไปข้างล่างแล้วมันก็ไปดูดแล้วก็ดูดด้านด้านข้างให้อะค่ะ
อ๋อ เออ
ก็รู้สึกว่ามันแบบเด่นมากแต่ตัวดูดสระว่ายน้ำนั่นคือที่สุดในชีวิตของขวัญคือออกมามันเป็นสีเขียวจริงๆเขียวตะไคร่เลยเพราะมันดูดจากข้าง
เห็น
อ๋อ
ล่างเราไม่รู้จะทำยังไง
ตะไคร่ออกมาเลยนะคะ
หน้าที่พ่อบ้านที่แต่ก่อนคือตักน้ำตักใบไม้ใส่น้ำยาแต่
ค่ะ
ครับ
พวกที่อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงค่ะหนึ่งเราก็มานั่งคิดกับแฟนสักประมาณสามปีค่ะเราก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเสียแม่ก็แม่อยากได้เพราะแบบที่บ้านขวัญเห็นปุ๊บ
ชักเริ่มอย ได้หลายคนแล้ว
ขอด้วยเพื่อนมาบ้านเอาด้วยดีสั่งให้ด้วยอย่างเงี้ยพอสั่งมาแล้วก็เอ๊ะลงเราประมาณสิบกว่าตัวแล้ว
อืม เออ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  ครับ
ทำไงถ้ามันเสียอยู่ใช้ประมาณสามปีแฟนบอกมันไม่เสียบอกเครื่องใช้ไฟฟ้ามันแบบพวกนี้มันต้องมีเสียแบบแบบว่ามันยังมันเป็นแบบมันเป็นไฟฟ้า
อืม
ต้องมี
มันต้องมีเสียแบบแล้วเราจะทำยังไงเรามีเยอะมากเลยนะในนี้ก็เลย
มันมีโอกาสอะไรอย่างนั้นใช่ไหม เออเออ
งั้นติดต่อก็เลยแบบเออเราลองติดต่อเขาไหมอะไรเงี้ยพอติดต่อไปเขาก็เล่นตัวนิดหน่อยเพราะแบบเหมือนคนสนใจเขาเยอะอะไรเงี้ยค่ะทางเมืองไทยก็มีคนติดต่อไปบ้างอะไรเงี้ยเราก็บอกเราเป็นแบบจริงๆเราขอเชิญมาที่บ้านแล้วกันอย่างเงี้ยพอเขามาที่บ้านเขา
อ๋อ อ๋อครับครับ อืม อืม
เขาบินมาเลยใช่ไหมคะอืม
ตกใจมากเขาแบบใช่ค่ะ เขาบอกตายแล้ว you มีอันนี้ด้วยเหรอ you มีนี่ด้วยเหรอ you มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอแล้วเขางงมากเมืองไทยแบบต้องการสระว่ายน้ำเหรอบอกคนไทยมีสระว่ายน้ำเยอะนะ
มีทุกรุ่น มีทุกรุ่นของเขา
โอ้
แล้วเราไม่รู้จะทำความสะอาดยังไงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบเออโอเคเห็นว่าเราแบบ
อ๋อ แฟนพันธุ์แท้เลย
แฟนพันธุ์แท้จริงๆใช่
ใช้จริงๆเลย
ก็เลยเอาเหอะ
โอ้โห
<laughs> เลยอนุญาตให้ค่ะ
ใช่
แล้วการเป็น dealer นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นผู้นำเข้าแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะทั้งหมด
ครับ อ๋อ
แล้วปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงที่คุณขวัญพูดเมื่อกี้เนี่ย
ก็คืออันนี้ได้เลยที่มาเขาก็มาพร้อมแพ็กเกจเขาก็ให้แบบช่างเขามา train กับแบบทางทางช่างเรา
อ๋อ ครับ
เรียบร้อยเราก็ได้ทราบวิธีการที่จะดูแลเครื่องแบบทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็สบายใจเนาะเออ
ใช่ค่ะ
เรื่องหลังการขาย
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีออฟฟิศมีหน้า
ค่ะ
ครับ
ร้านหรือว่า
มีอันนี้เราไปฝากขายอะค่ะ
ครับ
ก็จะเน้นการฝากขายอยู่ตามพวกร้านคือวางตอนแรกเนี่ยเราจะมองให้แบบ
ครับ
positioning ในการวางของเขาเราเรารู้สึกว่าแบบเออมานั่งคุยกับแฟนเราอยากให้เขาเป็นอะไรเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรอหรือว่าเป็นอะไรจริงๆแล้วอะตัวเขาคือหุ่นยนต์เขาคือความทันสมัยเขาคือความล้ำที่แบบว่า
อืม ครับ อืม
คนรุ่นใหม่อะควรจะแบบเออแบบนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยไปฝากขายในร้านที่แบบขายพวกเทคโนโลยีต่างๆพวกแกดเจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ให้เขาไปอยู่ในนั้นก็เจอกลุ่มลูกค้าที่เหมาะเขาพอเห็นทุกคนก็แบบอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เลยแบบแรกๆนี่เราก็จะฝากขายอยู่อย่างนั้นแต่ตอนนี้ในพื้นฐานต่อไปเราก็อยากจะแบบในมุมที่กว้างขึ้น
ครับ อืม
iRobot มีแบบคนรู้จักมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่หนังนะตอนแรกทุกคน
อืม
iRobot คือหนังเหรอ
ใช่ไหมวิลสมิธอะไรอย่างงี้
วิลสมิธ ทุกคนใช่แน่นอนแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วทุกคนรู้พอพูดถึง iRobot หุ่นยนต์ทำความสะอาด
อ๋อ อ๋อคือตรง
นึกออกว่าคือ
อะไรเงี้ยใช่
นี้คือเรา
อะไร
ค่ะ
และอะไรตอนนี้เรานำเข้ามากี่รุ่นแล้วครับ
จากที่พูดเมื่อกี้คือสามรุ่นแรกๆที่นำเข้ามาแล้วก็รุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวไปปีที่แล้วเป็นเป็นลักษณะของ
อ๋อครับ อืม เออ
iRobot คนจะนึกถึงเป็นวงกลมใช่ไหมคะตัวปีที่แล้วเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเขาชื่อบลาวาเขาจะมีหน้าที่เหมือนแบบไม้ม็อบคือตอนขวัญอยู่เมืองนอกมันคือสิ่งจำเป็นสำหรับขวัญมากเพราะมันทั้งถูและทั้งกวาดเราไม่ต้องมาทีเดียวเราเราแบบไม่มีเวลาเราอยู่คอนโดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันแทนตัวนั้นคือแบบว่าง่ายๆก็คือเขาจับถูให้เหมือนแบบดันเป็นไม้ม็อบให้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับใช่ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม อ๋อ
พื้นบ้านก็ได้ทั้งขัดทั้งสะอาดด้วยก็แบบใช้ง่ายๆแล้วเครื่องมันเบาๆอย่างเงี้ยค่ะเหมาะกับคุณแม่ลูกเล็กก็ไปให้ใครที่แบบลูกเขายังเบเบ้อยู่เนี่ยเขาบอกทำไปเลยพร้อมตอนน้องนอนก็คือ
ครับ ครับ อ่า
อ่าไม่ต้องเสียเวลา
แบบถูไปได้อะไรหกนิดหน่อยก็กดเลย
แสดงว่าคุณขวัญเลือกว่ารุ่นไหนที่เหมาะ
ใช่ค่ะจริงๆ
กับ
iRobot มีอยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันค่ะเราก็จะ
คนไทย
อืม
เลือกรุ่นที่แบบเหมาะกับแบบสิ่งแวดล้อมแบบของคนไทยอะไรก็ใช่ลักษณะการดำเนินชีวิตเราใช่ค่ะ
คนไทยเนาะอืมบริบทแบบไทย เออ แล้วอย่างเงี้ยบ้านผมเนี่ยโอ้โหมันรกไปหมดเลยโต๊ะอะไรเยอะแยะไปหมดอย่างนี้มันจะไปไได้ไหม
IRobot เขาจะฉลาดอย่างหนึ่งคือเขาสามารถที่แบบเรียกปีนปีนพวกแบบสายไฟเล็กๆได้ไม่ใช่ว่าเขาเจอแล้วเขาแบบฉันไม่เอาละบายอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะ
โอ้เหรอ
ไม่ใจเสาะนะไม่ท้อ
ปีนแล้วทำให้ไม่พังได้ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ของรกๆเขาก็จะหลบๆไปได้หลืบๆของเขาพยายามในการค่ะ
เออ อ๋อ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ชอบตรงที่คุณขวัญพูดว่าตอนแรกอยู่ในร้านแบบแก๊สเกตตอนนี้เริ่ม move มาอยู่เครื่องใช้ไฟฟ้า มีการเปลี่ยนตำแหน่งผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างคะใน ในการที่จะออกสู่ตลาดเนี่ยค่ะ
คือจริงๆแล้วเขาก็ยัง ยังเป็นความทันสมัยอยู่ยังอยู่นั่นเขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่แต่ว่าเหมือนคนไทยเรายอมรับมากขึ้นที่ผ่านมาอาจจะมองว่าแบบของเล่นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นที่รู้สึกว่าคือเขาไม่ใช่ของเล่นเขาเป็นของ
อ่า ครับ เออ อืมอืม อืม
ใช้งานได้จริง
เจ๋งพวกนี้คือเทคโนโลยี ใช่แต่ว่าในวัยของแบบแม่บ้านที่ค่อนข้างมีอายุที่ค่อนข้างติดอยู่กับแบบรูปแบบเดิมๆในการทำความสะอาดเขาอาจจะแบบยอมรับยากนิดหน่อย
อืม อ่า ครับ
กลุ่มลูกค้านี่เป็นใครคะคือแม่บ้านสมัยใหม่หรือมีสูงอายุแล้วตอนนี้
อืม
คือแรกๆเป็นสมัยใหม่ค่ะ
อืม
จะเป็นแบบเหมือนคนที่อยู่กับคอนโดหรือว่าใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์แบบ
ให้สะดวกสบายค่ะ
ใช่ค่ะที่แบบว่าทำงานตอนเช้ารีบออกตอนเช้ากลับมาก็เหนื่อยแล้วไม่อยากทำความสะอาดบ้านแต่ว่าบ้านรกทำยังไงดีก็ซื้ออันนี้มาแล้วไม่ไม่ไม่ได้มีแม่บ้านมาช่วยทำความสะอาดค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อหมายถึงตอนเช้าพอออกจากบ้านปุ๊บเปิดเลย
เปิดเลยให้เขาทำแล้วเขาก็สามารถที่จะพอทำเสร็จกลับมาอยู่ที่บ้านชาร์จบ้านเขาได้ชาร์จไฟทันที
อ๋อ
กลับบ้านเองเลยอืม
หน้าที่เรากลับมาแค่ดึงกระบะออกมาดูผลงานเขาแล้วก็เททิ้งแล้วก็เก็บ
ครับ คือเขาทำงานเราตามเวลาหรือว่าพอเขาทำครบพื้นที่แล้วเขาหยุดนะครับมันลักษณะแบบไหน
คือทั้งสองแบบค่ะคือเขาเขาสามารถที่จะทำงานตามเวลาจริงๆเขาก็อยู่แบบไม่เกินสองชั่วโมงทำด้วยแต่ว่าหลักๆอะถ้าเกิดว่างานเขาเสร็จแล้วเขารู้สึกว่ามันสะอาดแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
เขาจะกลับมาบ้านเขาได้เลยค่ะแต่รู้สึกว่าถ้ามันยังไม่สะอาดเนี่ยเขาก็จะทำต่อไป
โอ้ เหรอ
นี่ฉลาดเหมือนคนจริงเลยเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเอ่อระหว่างสกูบ้าเอยที่ดำน้ำเอยตอนนี้ลูกค้าที่ตอบรับอะไรมากที่สุดครับ
ลุมบ้าค่ะลุมบ้าของเราเป็นตัวที่ขายดีใช่พระเอกเป็นพระเอกของ
ลาลูบ้า เป็นพระเอกเลยตอนนี้อืม
iRobot ทั้งทั่วประเทศอยู่แล้ว
อ่าเป็นเป็นวิลสมิธเลยตอนนี้อ่า
แล้วที่คุณขวัญบอกว่าคุณขวัญไปดูเปรียบเทียบหลายยี่ห้อ
ครับ
ยี่ห้ออื่นๆเขาเข้ามาไหมคะ
เขาเข้ามาในเมืองไทยก็มีแล้วค่ะคือหลังจากเราทำตลาดออกมาไว้ดีเนี่ย
อื ม
ค่ะ
พอเห็นว่าลูกค้ายอมรับหุ่นยนต์แล้วเขาก็เลยเอาเพื่อนเพื่อนเข้ามาเราก็รู้สึกเออเราก็มีเพื่อนหลายๆแบรนด์เข้า
คนรู้จักแล้ว
อ่า
มาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเออ
ก็รู้สึกอบอุ่นดีก็คนก็จะได้พูดถึงหุ่นยนต์ทำความสะอาดกันได้เยอะขึ้นเป็นทางเลือกให้ใช่ค่ะ
อ่า ใช่มันกระตุ้นตลาด เนอะมันกระตุ้นตลาดให้ทุกคนเห็น
แสดงว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคอะไรกับ
ก็
กับการที่มี
ไม่นิดหน่อยค่ะแต่ว่าบางสมมติบางแบรนด์เนี่ยเขาไปใช้แล้วอาจจะรู้สึกว่ามันอยากไม่อยากให้เขาเหมารวมว่าลักษณะกลมๆแบบนี้มันดูดได้เท่านี้เองอย่างเงี้ย
มีไหม
โอ
ค่ะก็แค่อยากจะแบบให้โอกาส
้
iRobot นิดหน่อยว่าแบบว่าของเราพัฒนามาเป็นแบบที่แรกของโลกจริงๆ
อืม ตัวใหม่ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมันกับวงกลมนี่มันไหนเลือกอะไรดีอะครับ
คือถ้าหลักๆเราอยากจะแนะนำตัวนี้เหมือนกันค่ะใช่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดเรื่องปัญหาเรื่องเสียงหรืออะไรน้องไปใช้ในห้องเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าปล่อยเขาทำความสะอาด
อ๋อเหรอ อืม ครับ
อันนี้เขาก็จะทำความสะอาดได้แบบแรงดูดของเขาค่อนข้างเยอะอันนั้นมันเหมือนแค่แบบเก็บไว้ตามผ้าค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้คุณขวัญมีเจ้า iRobot นี่แล้วเนี่ยแม่บ้านยังต้องหมายถึงในส่วนพื้นนะนะคะยังต้องทำงาน น้อยลงมากขึ้นอย่างไรบ้างคะ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ที่ว่าทุกคนต้องคิดว่าแบบแม่บ้านต้องตกงานแน่เลยหรืออะไรจริงๆแล้วแม่บ้านทำความสะอาดได้ดีมากขึ้น
เออ
อืม
เพราะถึงมาสู้กันกับ iRobot นะคะแม่บ้านที่ทำความสะอาดที่สุดกล้าท้าเลยว่า iRobot ดูดได้ถ้าพื้นระดับล่างเนี่ยเรา
อืม
ครับ
ชนะแน่นอนแข่งกับแม่บ้านที่เก่งที่สุดเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมานั่งแคร์เขาต้องใช้เวลาเยอะกว่าของ
เออ เออ
iRobot แน่นอนค่ะอย่างน้อยก็อาจจะทำได้เท่ากันใช้เวลาแล้วเหนื่อยกว่าแม่บ้านก็จะแม่บ้านจะยอมรับเลยว่าปล่อยให้ข้างล่างเนี่ยเป็นของ
โอ้ ครับ อืม
iRobot
แอบถาม
เออ
ราคา เทียบกับคนอื่นๆในตลาดที่คุณขวัญบอกว่าเออนี้คุณภาพ
ครับ ใช่ที่
ต่างกันอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มันเข้ากันมาแล้วเนี่ยในประเทศไทย
มัน อธิบายได้ไหมคะว่าตลาดนี้
ของเรามีตั้งแต่ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นกลางๆอะค่ะจนถึงประมาณสามหมื่นต้นๆตอนนี้ค่ะ
หมายถึงช่วงนี้ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นที่เข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็หลักพันเขาก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วใช่ค่ะ
อ๋อหลักพันก็มีครับเพราะฉะนั้นคนนี้เขาซื้อหลักพันมา ถูก
<laughs>
ไม่ฉลาดแบบนี้หรอก
อ๋อเหรอ คุณขวัญทำยังไงให้คนรู้จัก iRobot มากขึ้นนะครับตอนนี้
แรกเริ่มนี่ก็ต้องบอกอย่างที่บอกมันขวัญเข้ามาโดยที่ยังไม่มีใครเข้ามาทำในตลาดนี้เลยเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกคนยังนึกว่าเป็นหนังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วคนเห็นก็ของเล่นเหรอลูกอย่างเงี้ยของเล่นของลูกชายนึกว่าเป็นอย่างนั้นแรกๆเราก็ต้องแบบทำการตลาดว่าให้เขาเข้าใจว่ามันคือ
ครับ เออ
หุ่นยนต์จริงๆมันไม่ใช่ของเล่น
อืม ครับ
มันมีสมองนะมันคิดได้ว่ามันจะทำงานแบบยังไงมันจะห้องนี้มันจะใช้เวลายังไงมุมไหนมัน
เออ เออ เคย
อธิบาย
ประมวล
ขึ้นมา
ทางไหนคะคุณคุณขวัญ
ผลของมันนะ ก็อันนี้ก็
สื่อไหน
ก็จะเน้นสื่ออยู่เหมือนกันค่ะก็จะได้
เออ
เน้นสื่อแล้วก็พยายามบอกเพื่อนๆหรือบอกอะไรคนทั่วไปเขาก็กระจายกันไปเองลูกค้าต่างๆเพราะว่าเขาได้
ครับ เออ
บอกปากต่อปากไปด้วยใช่ไหมคะ
มีโอกาสใช้ปากต่อปากก่อนใช่ค่ะ
อืมจากสิบตัวแรกออกสื่อด้วยอะไรด้วยก็กระจายไป
แล้วก็พอสนใจลองใช้เขาก็กระจายกันเองหลังจากนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เสียแล้วไปที่ไหนมีร้านอยู่ที่ไหนยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้เรามีหน้าร้านอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าที่แล้วก็เราก็ขยายเพิ่มเติมนะคะ
อ๋อครับที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
เร็วๆนี้ก็จะมีเพิ่ม ใช่ค่ะที่ได้เราไปฝากขายเนี่ยก็คือไม่ว่าคุณซื้อที่ไหนเนี่ยก็ไปฝากที่นั่นได้ถ้าเครื่องมีปัญหามีอะไรคือพนักงานที่นั่นก็พอตอบคำถามได้บ้างหรือว่าถ้าอยากให้ซ่อมให้เราดูแลเนี่ย
ครับ อ่า อ๋อ ครับ อืมอืมอืม
ก็ฝากส่งมาหรือว่าโทรมาถามก็ได้ค่ะ
ได้เลยที่เราได้เลย
เพราะที่ออฟฟิศเนี่ยอยู่ที่ทองหล่อค่ะศูนย์ซ่อมจริงๆของเราเราจะซ่อมให้ที่ทองหล่อค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าไปที่ทองหล่อนี่ก็คือสามารถ
เป็นศูนย์ใหญ่
มาเจอช่างได้เลยใช่ค่ะคุยได้เลยค่ะ
ซ่อมเลยเจอช่างได้เลยคุยกันได้เลยแต่อ๋อแต่คุณขวัญไม่มี robot ไปรับมาอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
<laughs> ยังค่ะ
พัฒนา
อ๋อเหรอ
พัฒนา
อ๋อดีดีดี
ตอนนี้กระจายเจ็ดสิบห้าแห่งนี่ในกรุงเทพ
ค่ะ เอาทั่วประเทศค่ะใช่
ทั่วประเทศเลยนะ
ทั่วประเทศแล้ว
ค่ะตอนนี้มีเกือบทุกภาคแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อ ปกติแล้วเนี่ยเขาออก product ทุกๆอะไรอะเขามีไหมทุกปีออกตัวใหม่หรือว่ายังไง
Major change minor change อะไร
เออ
ถ้าอย่างนั้นมีทุกปี
แบบนี้ไหมคะ
<laughs> รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะออกมาตลอดอย่างแบบ
ค่ะ
แล้ว
ซีซีรีส์ตั้งแต่ขวัญใช้ครั้งแรกมันเป็นซีรีส์ห้าแล้วมันก็มีซีรีส์ของเหมือนรถยนต์นะคะเจ็ด
ครับ อ๋อ ครับแล้วก็ หก เอส
แปดอะไร
ไม่ใช่ iPhone ใช่ไหม
บางทีมันก็มีประมาณคล้ายๆอย่างนั้นใช่
เอาเลย
ในหกมันก็ยังมีอะไรของเขาอีกใช่
เออ อ๋อเขาก็ออกมาเรื่อยๆอ๋อซีรีส์ห้าซีรีส์หก
ทำไปอย่างนั้นนะคะ หกเจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนไอ
อ๋อ
ตอนนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งออกเพิ่งเปิดตัวไปค่ะ
โฟนเลยนะแบบ ค่ะ
อ๋อเมื่อวันที่เก้า
เมื่อเมื่อเมื่อวันใช่ไม่ใช่
เอาไม่อันนั้นไอโฟนอ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผิดเมื่อเมื่อประมาณวันก่อนหน้านี้
ให้คุณขวัญตอบ
ทีนี้เนี่ยคุณขวัญเคยทำเกี่ยวกับพวกการเป็น distributor หรือว่านำเข้าอะไรอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่า
ส่วนตัวขวัญเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ขวัญเองไม่ค่ะนี่คือธุรกิจแรกของขวัญจริงๆขวัญมาในสายมาแบบข้าราชการมาตลอดขวัญเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วขวัญไม่ได้คือการทำธุรกิจครั้งแรกในชีวิตของขวัญค่ะ
เหรอ เอาเหรอครับอ๋อ เออ
ถ้างั้นมันยากง่ายยังไงบ้างคะคุณขวัญ
คือแรกๆเราก็อยากจะให้เก่งเหมือนสามีที่แบบว่าเขาบริหารทุกอย่าง
ค่ะ
อื
ได้เป็นระบบเป็นระเบียบเราก็พยายามที่จะไปทำตามเขาแต่ว่า
ม ครับ ครับ
ในลักษณะการของขวัญเนี่ยลักษณะส่วนตัวมันไม่ใช่อ่ะเราไปก๊อปคนคนหนึ่งมันไม่ได้อ่ะตอนนี้ขวัญก็เลยเข้าใจตัวเองแล้วแบบเออเราก็จะบริหารในรูปแบบของเราที่บอกว่าใช้ใจจริงๆว่า
เออ เออ อ๋อ อ่า ครับ
ขวัญเคยเป็นผู้ใช้ผู้ใช้ชอบยังไงผู้ใช้ต้องการอะไรอยากรู้อะไรทั้งหมดเนี่ยเราก็อยากเป็นอย่างนั้นเราก็จะให้อย่างนั้นกับลูกค้ายังไง
อืม เออ หาสไตล์ของตัวเองได้แล้วสไตล์การบริหารของตัวเองทำแบรนด์ของตัวเองได้แล้วใช่
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณขวัญใช้ใจใช้ใจเนี่ยตอนลูกค้าน้อยๆนี่นึกภาพออกนะตอนนี้ลูกค้าหมื่นเครื่องนี่คุณขวัญดูแลยังไงคะ
อืม
โชคดีทีมงานดีค่ะ
อืมเดี๋ยวนะตอนเริ่ม
ส่งต่อส่งต่อ
ตอนเริ่มกี่คนตอนเริ่มกี่คน
เออ
ตอนเริ่มมีสองคนมั้งคะ
แล้วครับตอน
คือ
ใช่
นี้ก็มีสองคน
คุณคุณขวัญกับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สามี
ตอนนี้มีกี่คนแล้วครับ
ตอนนี้ก็มีประมาณสิบสามคนค่ะสิบสองสิบสาม
โอ้ นะหกเท่าโอ้มีหกเท่ากี่ปีแล้วนะครับ
ขึ้นปีที่สี่ค่ะ
โอ้ขึ้นปีที่สี่
ขึ้นไปที่สี่
ใช่ค่ะ
ถือว่าโตเร็วนะ
รถเยอะมาก
ค่ะ
กับกับสินค้าที่คนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคย
ใช่
ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะเขาก็ช่วยกันได้เยอะมาก
แสดงว่าต้องใช้ใจในการดูแลลูกน้องด้วย
มากก็บอกว่าใช้ใจเนี่ยจริงๆก็ใช้ใจกับพวกเขาก่อนเลยค่ะ ขวัญคือขวัญก็เคยทำงานออฟฟิศมาสักพักหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราอยากได้อะไรในฐานะของที่เราเป็นลูกน้องเนี่ย
อืม
เราอยากได้แบบความเชื่อมั่นในตัวเราอะไม่ใช่ว่าอะไรมันก็ผิดไปหมดเข้างานสายห้านาทีนี่แบบเรียกไปแล้ว
ครับ
เออไม่
ทุก
เออ
ถามเหรอว่าอะไรอืม
วันมีแต่ความเครียดถามบ้างไหมว่าแบบว่าแบบเราเหนื่อยไหมเราเครียดไหมเราขับรถมาทุกวัน
เออ
เออ
อะเราเครียดมากเพื่อให้ทันแบบทันเวลาที่ต้องเข้างาน
เออ เลิกเลทไปตั้งชั่วโมงนึงเข้าห้านาที
ใช่ขวัญร้องไห้ไม่หยุดอย่างเงี้ยขวัญไม่ขวัญตั้งใจไว้แล้วจะไม่มีวันทำอย่างนั้นกับเขา
อุ้ย
เอ
ค่ะ
ดูที่งานสุดท้ายจะกี่
อ
ดูผลงานใช่ไม่
โมงเข้าออกอย่างไร
อ๋
ต้องมารายละเอียดอะไรอย่าง
ก็
อครับครับเอ๊ะยื่นหลักฐานอะไรบ้างนะครับสมัครงานนะอ๋อ
นั้นค่ะ
ไม่ผ่านเลย
<laughs> อ๋อเหรออ๋อ ตั้งแต่ทำมาเนี่ยสี่ปีจนหมื่นเครื่องแล้วเคยเจอปัญหาอะไรหรืออุปสรรคอะไรที่คุณขวัญว่ามันโอ้โหหนักหน่วงสุดละ
ขวัญว่าช่วงแรกเนี่ยแหละค่ะที่หนักที่สุดในในการวางพื้นฐานว่า
ช่วงแรกๆใช่ไหมครับ ครับ
ว่าเขาคืออะไร iRobot เป็นยังไงแบบมันไม่ใช่ของเล่นอะไรค่ะเนี่ยคือจุดที่นั่นแล้วก็ลูกค้าเนี่ยนอกจากการที่จะยอมรับในตัวหุ่นยนต์แล้วจะมีบางกลุ่มเนี่ยไม่ไม่ได้อะไรมากนะเรื่องเงินหลักหมื่นสามารถซื้อได้แต่ว่า
อื ม ครับ ครับ อืม
เขาไม่อยากเพราะเขามองมุมมองว่าหน้าที่แม่บ้านเขามีแม่บ้านอยู่แล้วสิบกว่าคนที่บ้านจะซื้อมามันทำไม
ครับ
ซื้อมันมาให้แม่บ้านสบายเหรออะไรเงี้ยให้แม่บ้านขี้เกียจไปนั่งอู้กันหลังบ้านเหรออะไรเงี้ยค่ะขวัญก็ไม่อืยากให้แบบว่าแบบจริงๆแล้วมันมาช่วยทำให้บ้านเขาสะอาดจริงๆไม่ว่าจะสบายหรือไม่สบายเนี่ยแต่เขาจะได้บ้านที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแบบยากมากในการที่จะแบบว่ามันสำคัญนะมันแบบมันจำเป็นจริง
อืม อื ม อ ม อืม อืม อื ม
เรื่องยากเป็นเรื่องของเปลี่ยนทัศนคติ
ๆเปลี่ยนทัศนคติ
นะ
ความคิด
ใช่ค่ะ
อื
อืม
ม
ทั้งตอนแรกแล้วก็ตอนที่แบบว่า
นะ
เปิดตลาดมาพอสมควรแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมแต่ตอนนี้นะฮะจะถึงหมื่นแล้วการยอมรับเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะ
เออ
เขาก็เข้าใจแล้วก็เหมือนก็เราก็ดีใจที่บางคนยังไปซื้อพวกที่หลักพันอย่างเงี้ยค่ะด้วยอาจจะงบประมาณมีจำกัดก็จะซื้อนั้นไปก่อนแต่ก็ดีใจที่ได้ยิน
ครับ อ่า อืม
feedback มาว่าวันหนึ่งเขาเก็บเงินได้เนี่ยเขาจะมาซื้อ
ครับ
iRobot
เออแต่ดีเนาะผมรู้สึกว่าคุณขวัญบริหารด้วยความสุขอะเออรู้สึกมีความสุขกับการอยู่กับมันด้วยอ่าวันนี้เป็นการคุยกันที่เต็มไปด้วยความสุข
แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ ค่ะ
อืม
เนาะอยากให้คุณขวัญฝากอะไรกับคนที่เขาอยากจะเริ่มประกอบการ กันสักนิดหนึ่งนะครับ
ก็ เอ่อ อย่างที่ขวัญบอกว่าเราเราทำงานเนี่ยอย่างของขวัญขวัญไม่ได้เรียนทฤษฎีในด้านการบริหารมาค่ะขวัญก็จะใช้วิธีการแบบด้วยใจเราใช้ใจแต่ว่าอย่างแรกที่ขวัญใช้เนี่ยขวัญใช้กับทีมงานของขวัญค่ะก็รู้สึกว่าพอเราให้เขาเขามีความสุขอ่ะเขาจะแผ่ความสุขนั้นอ่ะไปให้แก่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น dealer ที่เราฝากขายหรือว่าเป็นทางด้านลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะได้รับความสุขแล้วก็ ขวัญใช้ความจริงใจอ่ะในการบริหารเรารู้สึกอะไรเราใช้ยังไงเราก็ให้อย่างนั้นก็รู้สึกว่าแบบเออผลมันก็น่าจะได้ตามที่แบบว่าที่เราทำอ่ะทุกอย่างได้มาจากเหตุเหตุดีมันก็ผลมันก็ต้องดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่านะครับโอ้โหและนี่ก็เป็นทั้งหมดของผู้บ่มเพาะของเราในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณขวัญมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในช่วงต่อไปนะครับ Knowledge Update นะครับวันนี้อาจารย์โด่งจะพาเรา Go เอ อี ซี กันนะครับมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์โด่งนะครับ
ขวัญใช้ความจริงใจอ่ะในการบริหารเรารู้สึกอะไรเราใช้ยังไงเราก็ให้อย่างนั้นทุกอย่างได้มาจากเหตุเหตุดีมันก็ผลมันก็ต้องดี
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
Knowledge Update วันนี้นะคะ อยากจะเล่าเรื่องของตลาดกาแฟนิดนึงค่ะ ประเทศที่เป็นผู้ส่งออกที่สำคัญก็คือโคลัมเบียแล้วก็เวียดนามค่ะ ซึ่งในการผลิตกาแฟของทั้งสองประเทศนี้นะคะ มีการผลิตที่แตกต่างกัน มีช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวแตกต่างกันบ้าง แล้วก็มีพันธุ์ของกาแฟที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างในประเทศเวียดนามนะคะ ก็จะมีความเชี่ยวชาญในกาแฟพันธุ์โรบัสต้า ส่วนโคลัมเบียเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะคะ ซึ่งทำให้ทั้งสองประเทศเนี่ยมีความโดดเด่นและแตกต่างกันในแต่ละสายพันธุ์ของกาแฟ สิ่งที่นำมาเล่าเนี่ยนำมาจากงานวิจัยอันหนึ่ง ซึ่งเขาก็พบว่าเขากลับไม่มองกันและกันเป็นคู่แข่งค่ะ เขากลับมองว่ามันสามารถที่จะร่วมมือกันได้เป็นอย่างดีนะคะ ในขณะที่โคลัมเบียเนี่ยมีตลาดกาแฟน้อยกว่าที่ถูกดึงไปเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ตลาดกาแฟของโคลัมเบียเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นเนื่องจากมีเวียดนามเข้ามาแล้วคือยึดครองตลาดที่เป็น low end นะคะทำให้โคลัมเบียเนี่ยได้ภาพพจน์ของกาแฟที่เป็น high end ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเป็นข้อดีที่ทำให้แต่ละตลาดเนี่ยได้รับความแตกต่างที่โดดเด่นมากขึ้นและนอกจากนี้ทั้งคู่เนี่ยกลับมองกันเป็นในเรื่องของความร่วมมือเช่นว่าประเทศโคลัมเบียเนี่ยมีร้านกาแฟที่เป็น chain store เนี่ยนะคะแต่ว่าในการที่จะไปบุกตลาดอื่นๆที่มี chain store ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะอย่างที่เรารู้จักเช่น Starbucks เนี่ยนะคะ chain store ของโคลัมเบียเนี่ยจะเข้าไปได้ยากซึ่งจะต้องใช้หลากหลายวิธีการนะคะร้านกาแฟ chain store ของโคลัมเบียเองก็กลับมองว่าถ้าเขาสามารถนำกาแฟของเวียดนามเนี่ยเข้ามาผสมเป็น product ส่วนหนึ่งในร้านเนี่ยก็จะทำให้มีต้นทุนที่ต่ำลงนะคะ ก็จะสามารถเข้าไปในตลาดโลกได้ดียิ่งขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าการที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้ผลิตกาแฟทั้งคู่แต่เขากลับไม่ได้มองกันและกันเป็นคู่แข่งค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะต้นกล้าธุรกิจทั้งหลายนะถ้าเราเห็นคู่แข่งเราสามารถมองว่าเราสามารถจะร่วมมืออะไรกับเขาและก็เสริมซึ่งกันและกันให้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นได้ค่ะ
คุณชอบชมชอบอะไรบ้างวันนี้
ทำด้วยความสุขค่ะ
เหมือนกันเลย
เออ
นะเออ
คือแบบว่าไม่ได้เรียนมาแต่ว่าทำไปด้วยใจ
ครับ ใช
แต่ป่รากฏที่เล่าๆมานี่ทฤษฎีเป๊ะๆนะ
เป๊ะทั้งนั้นเลยใช่ไหมเข้าตามหลักเลยนะผมชอบเอ่อการบริหารจัดการ
ใช้ได้เลยอ่ะเอ อ
เอ่อที่เราไม่ชอบแบบไหนเราก็ไม่ทำอย่างนั้นโหวันนี้ก็มีสาระความรู้ต่างๆ
อือฮึ
มากมายนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามเรานะครับ ในช่องทางอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ เฟซบุ๊ค นะครับ
ในชื่อเดียวกันเลยต้นกล้า BELEAF ค่ะ
ครับ และเราทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับ ที่สนับสนุนให้มีรายการดีๆเช่นนี้
ค่ะติดตามชมเราได้ทุก
วันอาทิตย์นะครับ
อาทิตย์
เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่ง
ค่ะแล้วก็รีรันอีกรอบหนึ่งวันเสาร์ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
ครับ วันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ